เป็นการคุยกันในกลุ่มเพื่อนซึ่งมินคิดว่ามันเราเล่าถึงประสบการณ์ที่เราเคยพบเคยเจออะค่ะ
กลุ่มเพื่อนน่ะ
เราไม่ได้คาดคิดไปถึงว่ามันจะเป็นการ หยิบจับ อะไรขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราวเราไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดพาดพิงทำร้ายใครอยู่แล้วอะค่ะ
มันมีโยงไปยังคนโน้นคนนี้บุคคลที่3เยอะมากจากชาว Social
ใช่ค่ะ ก็ใช่ค่ะก็เห็นแล้วก็รู้สึกไม่ดีจริงๆรู้สึกแย่ที่มันพาดพิงไปถึงบุคคลอื่นเพราะว่าจริงๆก็คือมัน เราคิดน้อยไปค่ะ ตอนแรกก็ตกใจค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเหมือนเป็นคลิปที่ เราเล่าคุยกันกับเพื่อนๆแชร์ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มารู้ข่าวหลังจากที่แบบ ตอนกลางคืนที่แบบว่ามีดราม่าลง Twitter อะไรแบบเนี้ยค่ะก็ทราบตอนช่วงค่ำๆกลางคืนเลยอะจะนอนละ5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นได้ถ่ายอ่านข้อความดูไหมคะ
เออยก
อ่านค่ะได้อ่านค่ะก็ได้เข้าไปเช็ค Twitter แบบเช็คถึงดึกเลยค่ะตี 2เลย
อืม
ความรุนแรง
อืม
<laughs> นานมาก
ในตอนนั้นมันกระทบกับใจเราขนาดไหน
มันขนาดไหน
คือมินรู้สึกว่าก็ต้องขอโทษแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันเราคิดน้อยไป ไม่คิดว่าจะมีการ เกี่ยวโยงพาดโยงไปถึงการขุดถึงบุคคลอะไรแบบนี้อะค่ะก็เป็นความผิดพลาดแล้วก็ความที่เหมือนคอนเทนต์ที่แบบเราไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างถี่ถ้วนดีพอค่ะ
ให้มีพูดถึงเจตนาในตอนนั้นหน่อยคือของเรามันคือแค่ยังไง
คือ ด้วยรายการอ่ะมันเป็นการจับฉลากคำถามแล้วก็เหมือนมันก็จะมี2คำถามที่เป็นดราม่าล่ะค่ะซึ่งมินก็ไม่ได้รับคำถามนั้นแต่ว่ามันเหมือนแบบเพื่อนคุยกันเมาส์กันมันก็คือเหมือนเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความที่แบบ เล่าไปถึงอะไรอย่างนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมากับตัวเองเป็นเหตุการณ์ที่แบบได้พบได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำพูดในโซเชียลค่ะคอมเมนต์ต่างๆคือเขาพูดแรงกันมากมีการขุดเรื่องอดีตต่างๆมาหมดเลย
จ้ะ เอาจริงๆแบบตอนที่อัดคลิปแบบไม่ได้คิดอะไรเลยแบบว่าจะมีการถูกขุดอะไรเพราะเราไม่ได้บอกเป็นอักษรย่อหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่คิดจริงๆก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราคิดน้อยไปแล้วก็เป็นบทเรียนให้เราได้คือเราผิดแล้วอะมันก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังหลังจากนี้ค่ะ
มิน เรื่องนี้เครียดไหมคะ
ก็วันนั้นที่อ่านก็เครียดอะค่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเลยเถิดไปถึงขั้นนั้นนะคะก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกไม่ดีก็ได้คุยกับเพื่อนๆกันว่าแบบแบบเราระมัดระวังกันน้อยไปคิดกันน้อยไปจริงๆค่ะ
เป็นหนึ่งบุคคลในช่องเดียวกัน
ค่ะ
คนก็จับตาแล้วว่าการเจอกันการร่วมงานกันในช่องถ้าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องมิ้น
มี
จริงๆมินว่ามันเป็นเรื่องที่มันยาวนานมามากแล้วและที่ผ่านมามินก็ร่วมงานกับทุกคนในช่องได้ไม่เคยมีว่า ขอไม่ร่วมงานไม่ขึ้นเวทีไม่ทำงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปดูอะตลอดเวลามินก็ร่วมงานกับทุกคนได้นะคะ
แล้วหลังจากที่มันเกิดดราม่าเรามีการคุยหลังบ้านกับบุคคลที่ถูก ถูกถูก ถูก
ไม่ได้คุยค่ะส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนๆก็คือที่อยู่ในคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เชื่อมโยงไหมอ่า
มันมีโยงชาวที่โยงไปยังงานงานหนึ่งที่มี organize อะไรต้องออกมาชี้แจงนี่เป็นยังไงสำหรับงานนี้
ก็งานเนี้ยมันยาวนานมามากหลายปีแล้วอะค่ะพี่แล้วมินก็ไม่จำไม่ได้ด้วยว่า organize เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามินก็เห็นในที่มี Facebook ออกมาเนาะแต่พอมินกดเข้าไปดูอะลิงก์มันก็หายไปมินก็เลยไม่ทราบว่า เขาเป็นใครเรื่องจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
พอเข้าไปดูใน Facebook ที่โพสต์ลงอะค่ะก็ไม่เห็นข่าวที่โพสต์ค่ะ
อืม
คิดว่าเขาอวตารมาเพื่อที่จะไอ้นี่เราหรือเปล่า
มินก็ไม่ทราบเพราะว่า
ดิสเครดิตเรา
ดิสเครดิตอืม
พอก็เข้าไปดูเหมือนกันในวันที่แบบโพสต์เลยก็เหมือนได้เห็นลิงก์ใน
อ่ะ
Twitter แล้วมินก็กดเข้าไปดูเหมือนกัน
อืม
เหมือนเท่าที่มินดูมินก็ไม่เห็นว่าเขาทำ
ทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้
อะไร เป็นอะไรด้านนี้คือก็เห็นเขาขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมินก็เลยไม่ทราบว่า
อืม อืม
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ว่าอืม
จริงๆเราคุ้นๆบ้างไหมที่เวลาเข้าไปดูว่า
มันนานมากแล้วอะพี่มินก็จำไม่ได้แล้วงานนั้นน่ะ คือมินน่ะเดินคนแรกแล้วมินก็ไปงานต่อที่เอ็มควอเทียนั่งรถไฟฟ้าไปเลยคือมินไม่ได้อยู่ในจุด
ในช็อตรวม
อืม
finale คือมินเดินคนแรกแล้วมินก็ไปเลยวันนั้นมินก็จำได้ว่ามินก็สัมภาษณ์พี่ๆสื่อ
อืม
ก่อนแล้วก็มินก็ขึ้นไปเดินบนเวที
อืม
ค่ะ
และข้อมูลที่เขาออกมาพูดมีคิดว่าเออ รู้สึก แปลกใจหรือว่าอะไรไหม
คือมินก็ไม่เอาจริงๆนะไม่ได้อยากให้โยงไปถึงงานไหนหรือว่าอะไรเลยคือก็อยากให้แบบ ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคลิปอะค่ะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันอาจจะ
อืม
มีการกล่าวถึงบุคคลอื่นที่เราไม่ได้ระมัดระวังอย่างถี่ถ้วนอย่างที่มินบอกก็คือมันเป็นความผิดพลาดของเราเองก็อยากให้จบที่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ไปโยงถึงใครแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับหนูว่าครั้งหน้าต้องระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะก็ผิดแล้ว
อืม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจมากที่สุดเลยอะคะมิ้น
อืม มาเรื่อง หมด
ก็จริงๆมินก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะกับคลิปที่ออกไปเนาะว่าแบบมันกับสังคมที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแย่ก็รู้สึกว่าโอเคเราผิดพลาดแล้วแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดนี้นะคะแล้วก็ครั้งหน้าก็เป็นบทเรียนให้เราระมัดระวังแล้วก็โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่า
อืม
เราควรจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออไม่กล้าพูด
เออ
คือมินว่ามันก็แบบยุคนี้มันก็แบบ
แล้ว
คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าเราก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการพูดถึงบุคคลอื่นละกันแต่ว่าถ้าดราม่าเกี่ยวกับตัวมิ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมิ้นไม่ซีเรียสค่ะก็อะไรที่เป็นเรื่องจริงมิ้นก็น้อมรับฟังมาแก้ไขแต่ถ้าเกิดแบบ
เออ เกิด อืม
เป็นดราม่าขุดเรื่องอดีตขุดเรื่องเก่าๆมาพูดมิ้นว่า ยุคนี้แล้วอะ
อืม
เนาะ
จัดการกับเหล่านี้ยังไงไหมคะ
คือมิ้นอะคิดว่าตัวเองอะ <laughs> เจอมาเยอะก็เลยพอเจอเรื่องนี้มิ้นก็
เก่งละ
มีภูมิคุ้มกันนะคะ
อืม
ที่เป็นห่วงตอนแรกก็คือความรู้สึกของตัวใหม่เพราะเขาแบบ
อืม
เขาอารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟสุดที่ได้คุยอะเนาะก็เป็นห่วงแล้วก็เหมือนแบบเขาก็เจอเรื่องดราม่าตลอดเลยอะช่วงนี้
อืม
แต่พี่ก็ไม่ได้คิดจะแบบเอาไปฟ้องไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะมินเต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เลยค่ะ
ความรักก็ยังหวานไม่แผ่วเลยนะเราอ่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างกับพี่ผา
ก็ดีค่ะไวมากเลยค่ะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปไว
เออกี่ปีแล้วเนี่ย
11 ปีแล้วค่ะ
เออเริ่มใจอ่อนหรือยัง
เดี๋ยวนะ
หนูยังสนุกกับการทำงานแล้วก็
เออ
นั่นแหละก็ยัง enjoy อะค่ะ
ทำไมใช้คำว่าสนุกบ่อยมากเลยอ่ะ
เออเออ
มันยังรู้สึกอย่างนั้น
คือเรารู้สึกว่า เรายัง enjoy กับการที่ได้ออกมาทำงานหรือว่าได้มา เจอทุกคนได้ถ่ายละคร ได้ทำงานคือถ่ายละครต้องบอกว่ามันใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะพี่มันไม่ได้แบบ ปีหนึ่งมันเอาไปทั้งปีอะ
เออ
อืม
คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่ามินต้องแต่งงานมินต้องมีลูกมันคือมินจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยมินก็เลยต้องใช้คำว่ามินยัง
เออ
enjoy กับการทำงานตรงนี
จ้ริงๆเคยตั้งเป้าตัวเองไว้ไหมว่าต้องแต่งตอนอายุเท่าไหร่
แต่
ไม่เคยเลยมินเป็นคนที่ไม่คิดถึงอนาคตหรือไม่ได้วาดภาพมินก็คิดว่าแค่ปีต่อปีอย่างมินก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมานั่งเรียนโท2 ปีใช้เวลาทำงานหนักขนาดนี้มินรู้สึกว่าถ้าชีวิต
อืม
moment นี้มิน joy กับอะไรมินอยากทำอะไรมินทำแค่นั้นนะคะ
เออใช่ เออ
มินก็มีความสุขตัวมินก็มีความสุขที่ได้เล่นกับหลานได้เลี้ยงหลานอย่างตัวพี่ผาเองเนี่ยได้ไปทริปกับพี่มิวพี่กี้บ่อยๆนะคะเขาก็จะตื่นมาแบบคนแรกมาเลี้ยงหลานจน
เออ
เออ
อืม
ทุกคนก็จะแบบ happy ที่มีเราไปด้วยเรารู้สึกว่าเราก็จะช่วยเขาแบบเลี้ยงลูกได
เออ เรียกว่า
้อะไรเงี้ย
ภาพพี่ผ่าเลี้ยงหลานไม่รู้สึกว่าสะกิดแบบว่า
เออเราต้องมีของตัวเองอะไรเงี้ย
เราบ้างเหรอ
ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีที่แบบว่าช่วงนี้มีหลานเยอะ <laughs> ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีของคนนี้คือรู้สึกว่าเวลาเราเลี้ยงลูกเพื่อนกับตัวเองอ่ะมันคนละ
เออ
feel นะพี่
อืม
คือนึกภาพออกเลยเพราะว่ามินมีน้องชาย
เออ
กว่ามันจะโตกว่ามันจะรู้เรื่องอ่ะเหนื่อย
อืม
ก็เลยไม่อยากมี
เออ
จริงๆแล้วพี่ผาถามเอาจริงๆพี่ถามจริงๆถามบ้างไหมว่าเอ้ยมีเออ
พี่ผา เหรอคะ
คุย
พอทุกคนถามเยอะๆวันนั้นที่สัมภาษณ์เขาก็เริ่มแบบเมื่อไหร่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเริ่มมีคำถามแล้ว
ถ้าทุกคนไม่ถามมินว่าเขาก็ยังไม่คิดหรอก
อืม
ใช่ทุกคนกดดันแล้วพอแบบแป๊บๆ11 ปีคือเอาตรงๆบางทีอะ แบบอย่างวันนั้นที่ตอบคำถามกันเพื่อนๆคือกี้หรือคนทุกคนจะนับมากกว่ามินคือมินจะ enjoy กับ moment มากกว่ามานั่งนับว่าเราเป็นแฟนกันมากี่ปีคือบางทีมินลืมไปเลยว่าลืมนับปีไปเลยเพราะมินรู้สึกว่า
อืม
enjoy กับ moment ที่อยู่ณปัจจุบันนะคะ
ตอนเขาถามไปแล้วตอบว่าอะไรคะ
นั่นน่ะสิเมื่อไหร่ดีอะ
ถามกลับไปเงี้ยเหรอ
จริงเหรอถามกลับเหรอ
นั่นน่ะสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดไปๆว่าเอ้ยยังมีงานนี้ที่ต้องทำเดี๋ยวต้องเหลืออันนี้เออแม่อะไรเดี๋ยวเราต้องอีกกี่ปีนะที่ต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ๋อ
เอางานเข้าสู้เงี้ยเหรอ
ใช่ก็ ถ้ามีงานละครที่เรารู้สึกอยากรับต่อ
เออ
เราก็จะรับแต่ถ้ายังไม่มีก็นั่นแหละเดี๋ยวว่ากัน
อืม
ว่าถ้ามีครอบครัวเราก็จะหยุดรับงาน
ไม่ได้หยุดรับงานแต่ว่าอย่างที่เห็นว่า เพื่อนๆอะเนาะเวลาการทำงานละครหรืองานที่เรารักคือมินทำอาชีพนี้มาตั้งแต่อายุ12อะค่ะพี่มันเกินครึ่งชีวิตของมินแล้วมินรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องไปโฟกัสอีกอย่างเราจะไม่สามารถโฟกัสละครได้อย่างเต็มที่ค่ะแค่นั้นเอง
คำว่านานเกินไปมันเคยมีเกิดขึ้นสำหรับคู่เราไหมคะ
ไม่มีค่ะต้องบอกเลยว่าโชคดีที่พี่ผาเป็นคน ง่ายสบายแล้วก็เราคุยกันด้วย moment ณปัจจุบันมากกว่าการวางอนาคตว่าจะต้องภาพเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมินรู้สึกว่าเราไม่อยากคาดหวังไปไกลเดี๋ยวเราจะแบบไม่ได้ดั่งหวังเราก็เลย happy กันที่คุยที่ moment ปัจจุบันจริงๆค่ะ
หลายคู่บอกถ้าคบนานความหวานจะจืดจางคู่เรามันต้องแบบคอยเติม
ไม่นะคะก็เขาน่ารักอะต้องบอกว่าพี่ผาเป็นคนที่วันแรก take care ยังไงวันแรกบอกเรายังไงเขาก็ยังเหมือนเดิมดังนั้น เขายังมินยังไม่เคยเห็นความเปลี่ยนแปลงตรงนี้กับตัวเขาอะค่ะ
เออ
ยังไม่ใจดีกับเขาสักที
เออ
ค่ะ <laughs> เนี่ยกดดันอีกแล้ว กดดันแทน
เออพี่อยากไปงานแต่งงานมิ้นท์บ้างอะไรเงี้ย
นี่มาเป็นตัวแทนภูผาหรือเปล่าคะ
เออ เออ
โอ้ขอบคุณนะคะ